แพท ณปภา เผยชัดสถานะ ปอ อรรณพ หลังปอไปเปิดใจในรายการหนึ่งว่า แพทเป็นสเปคทั้งที่ทำงานด้วยกันมาไม่เคยพูดอะไรด้านแพทก็รับว่าปอเป็นสเปคเช่นเดียวกัน ล่าสุด แพท ณปภา ควงคู่ปอ อรรณพ มาเปิดใจในรายการดัง ปอเผยเรื่องแพทเป็นสเปคว่าไปออกรายการพี่ซานิ ถามว่าชอบผู้หญิงแบบไหนผมก็บอกว่าชอบผู้หญิงคมๆหุ่นดีๆ ส่วนกับพี่แพทยังไม่ได้คบกัน และย้อนกลับไปแพทได้ออกมาเผยเรื่องราว อัปเดตเรื่องหัวใจจะเลือกใครหรือเปล่า ระหว่างคุณหยวน แพทบอกว่าพี่หยวนจะธรรมะมากกว่าแพท เหมือนเขาจะปรงกับชีวิตแล้ว พอเขาปลื้มหลายคนก็คิดว่ามีการคุยกันแล้วแน่ๆ เลยมีการคุยกันนอกรอบหรือเปล่าจริงๆ ไม่มีเลยแค่เจอกันตามรายการเท่านั้น ซึ่งปอเป็นคนที่แพทรู้สึกว่าไม่กล้าเราสองคนปลื้มกันละกัน อันนี้ของจริงเลย แต่ไม่กล้าเริ่มต้น แพทมองว่าเป็นเพื่อนมันยาวนานกว่า แพทกลัวการที่จะเริ่มต้นแล้วจบไม่สวย เราต้องทำงานด้วยกันอีก เขาเป็นคนอารมณ์ดี ใส่ใจเรดด้วย แค่ถึงเรดด้วย แพทบอกกับปอมีการคุยนอกรอบ มีการไปกินข้าวบ้าง มีลุ้นไหม แพทบอกว่ากลัวจริงๆ นะตอนนี้มันดีอยู่แล้ว ถ้าเราขยับเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่ เรายังต้องทำงานกับเขาอีก แพทไม่อยากให้มีข่าวแบบนั้น เสียดายความสัมพันธ์ที่มันโอเคแล้ว เขาน่ารักจริงๆ อยู่ใกล้แล้วทั้งอบอุ่น ทั้งตลก หมอดูทักว่ามีรักไม่ให้เปิดเผย แพทบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย หมอดูทักเลยว่ายังไม่ต้องมี ยังไม่ใช่เวลาของคุณ จงทำงานไปอย่างเดียว และไม่ควรมีรักในช่วงนี้ ถามปอโสดมาสองปีแล้วมีหวั่นไหวกับแพท ปอหัวเราะตอบว่าไม่เชิงหวั่นไหวแต่แค่แฮปปี้ ซึ่งเราก็ตัดสินใจว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า